สวัสดีครับ พบกับผมนะครับในโมดูลที่ 8 นะครับ Schedule Post นะครับ เป็นโมดูลสุดท้ายนะครับ ผมจะพูดถึงวิธีการตั้งเวลาโพสต์นะครับ ตั้งเวลาทั้งโพสต์ ตั้งเวลาทั้ง เช็คกลุ่ม ตั้งเวลาทั้งค้นหา ตั้งเวลาทั้งออกจากกลุ่ม ตั้งเวลาทั้ง เช็คว่ากลุ่มนี้นะครับ โพสต์ได้หรือยังนะครับ โอเคครับผม ก่อนอื่นนะครับ สำหรับท่านต้องการจะ ใช้ schedule post นะครับ ให้คลิกมาที่ schedule นะครับ post นะครับ แล้วให้ท่านกด current ตรงนี้นะครับ จะขึ้นเวลาขึ้นมาครับ วันที่ 16 เดือน 4 นะครับ ปี 2012 อันนี้จะขึ้น เป็นวันก่อนนะครับ แล้วก็จะโทษทีครับ จะขึ้นเป็นเดือนก่อน แล้วก็จะเป็นวันนะครับ แล้วก็จะเป็นปีนะครับ เวลานะครับผม กดไปอีกครั้งหนึ่งนะครับ เวลาจะเปลี่ยนไปเรื่อยๆนะครับ ท่านสังเกตดูนะครับ ถ้าสมมุติผมบอกว่าผมต้องการจะโพสต์ตอน ตี 4นะครับ 29 นาทีนะครับ ท่านลองกดดูนะครับ ผมต้องการจะโพสต์ตอนตี 4 29 นาทีนะครับ วันที่ 4 เดือนที่ 4 นะครับ วันที่ 16 ปี 2003 ตี 4 นะครับ ผมโพสต์ไปที่ 20 30 นาทีแล้วกัน นะครับ อันนี้ตี 4 28 นาทีนะครับ ผมโพสต์ไป ผมต้องการจะให้มันเริ่มโพสต์ตอนตี 4 30 นาทีนะครับ ตอนนี้ 57 นาทีนะครับ ผมกดเซตนะครับตรงนี้ กดโอเคโทษทีครับ กด yes ครับ ท่านจะเห็นนะครับ schedule ครั้งต่อไปนะครับ จะโพสต์ในเวลาที่ตี 4 30 นาที 0 วินาทีนะครับ หลังจากนั้นนะครับ ให้ท่านกดไปที่ run นะครับ โปรแกรมจะทำงานนะครับ ท่านเห็นไหมครับ เวลามันจะเดินไปเรื่อยๆนะครับ ผมต้องการออกจากกลุ่มสถาปัตย์นะครับ เวลามันจะเดินไปเรื่อยๆนะครับ ถ้าเวลามันตรงกันแล้วนะครับ มันก็จะทำการ โพสต์นะครับ คุณก็ลองดูนะครับ คุณอาจจะต้องการschedule post ใช้ได้กับทุกฟังก์ชันนะครับ ไม่ว่าจะเป็นการโพสต์ การเพิ่มกลุ่ม การสแกนกลุ่ม คือใช้ได้หมดทุกอันนะครับ ตอนนี้นะครับ เวลาใกล้จะถึง 30 แล้วนะครับ ตอนนี้นะครับ ถ้าใกล้ถึงเนี่ยจะเขียนว่า starting schedule submission นะครับ มันก็จะทำการ โพสต์ลงไปแล้วนะครับ ทำการออกจากกลุ่มให้ผมคือออกจากกลุ่มสถาปัตย์นะครับ ก็ถ้าสมมตินะครับท่านกด stop ตรงนี้นะครับ โปรแกรมก็จะหยุดทำงานนะครับ ถ้ากด run แล้วกด pause กด pause ก็คือการที่หยุดโปรแกรมชั่วคราวนะครับ แต่ถ้ากด stop คือหยุดโปรแกรมทั้งหมดนะครับ ผมแนะนำนิดนึงนะครับ ถ้าท่านใช้ schedule post แล้วนะครับ แล้วถ้าท่านต้องการจะโพสต์เลยนะครับ ให้กดเคลียร์ตรงนี้ก่อนนะครับ ให้กดเคลียร์ทุกครั้งนะครับ ไม่งั้นเนี่ยฟังก์ชันนี้มันจะทำงานทุกครั้งนะครับ ถ้าท่านไม่กดเคลียร์นะครับ แนะนำให้กดเคลียร์นะครับ ถ้าสมมติท่านกด Current กด set แล้วนะครับ แล้วท่านไม่กดเคลียร์นะครับ โปรแกรมก็จะทำงาน คือมันเกินเวลามาแล้วครับ ตี 4:30 นาที ตอนนี้ตี 4:31 นาทีนะครับ มันก็จะท่านก็มันก็จะไม่ทำ schedule post นะครับ ยกเว้นท่านเซตตรงนี้ใหม่เป็น 32 แล้วกดเซตนะครับ ตรงนี้นะครับ มันก็จะทำงาน แต่ถ้าสมมติท่านต้องการจะให้มันโพสเลยก็คือให้กด clean โทษทีครับ ให้กด stop ก่อนนะครับ แล้วกดมาที่ clean ตรงนี้ครับ clean หรือ clear นะครับ clear ตรงนี้เสร็จแล้วให้กด run นี่เลยนะครับ โปรแกรมจะทำงานทันทีนะครับ ก็คือทำงานในส่วนของฟังก์ชัน remove group ตรงนี้นะครับ ผมแนะนำนิดนึงนะครับ ถ้าสมมติท่านมีปัญหาติดขัดในส่วนตรงไหนนะครับ แนะนำให้ย้อนกลับไปดูวิดีโอก่อนนะครับ แล้วถ้าติดขัดแล้วไม่เข้าใจจริงๆนะครับ ให้โทรสอบถามทีมงานนะครับ คุณบีม คุณปิง หรือว่าจะเป็นคุณอาชินะครับ โทรสอบถามได้ทุกคนนะครับ ทุกคนยินดีให้คำปรึกษาท่าน แต่ผมขอร้องนิดนึงนะครับ ใจเย็นๆนะครับ ใช้โปรแกรมตอนแรกอาจจะยากนิดนึงนะครับ แต่ถ้าท่านใช้เป็นแล้วมันจะไม่ยากอย่างที่ท่านคิดครับ ขอบคุณมากครับ ก็สำหรับการสละเวลาในการรับฟังผมอธิบายนะครับ ผมอาชิลาท่านไปแล้วครับ ขอบคุณครับ สวัสดีครับผม